สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมาวัดกุดแห่เนาะค่ะ มาในงานพิธี วางศิลาฤกษ์ อุโบสถวัดกุดแห่เนาะค่ะก็มาพ้อพระอาจารย์ เพิ่นเคย ให้ตัวดีถูกเนาะค่ะมื้อนี้งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเฮาก็มาเบิ่งมาตามไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
อ่า
ปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร อาเด้อช่อง
ครับบ่เห็นบ่เห็นปูโดนแล้วนะครับ
ช่อง ช่องยังก่อน
สพาโชคครับ
อ่าช่อง
แม่น้อยพารวยค่ะ
พาโชค
ยายน้อยพารวยครับ
แล้วก็ยายน้อยพารวย
ครับมีโอกาสเมื่อนี้ก็มีโอกาสได้มากราบนมัสการปูเนาะครับ กระโดดละได้แต่ได้ยินแต่ข่าว ครับ ส่วนมากเลขแนวทางของปูกับเขาอยู่เรื่อยเนาะปูเนาะ
อ่า
สำหรับงวดนี้ปูก็มีแนวทางเหรอที่ครับผม
แนวทางนี่แหละนิมิตฝันได้นี่แหละ
เป็นเลขนิมิตบอกปู
เออเรียนนิมิต
ปูนิมิตว่าจังไหนเนาะครับ
นิมิตฝันวันขึ้นวันพระ ฝันว่าเขาไม่เขียนให้นี่แหละศูนย์สามกับเก้าศูนย์
บุย
แต่ว่าเน้นเน้นได้ศูนย์สามเลย
น้อยๆแข็งๆตัวนี้
<laughs>
เน้นศูนย์สาม
แต่ เออแต่ว่าจะบ่รู้ว่ากี่บนหรือล่างแต่ว่าให้เน้นตัวเดียวศูนย์สามเลย
แต่ว่าปูมั่นใจว่าศูนย์นี่มาแน่นอนบ่ปูงวด
ศูนย์มาแน่นอน เลย แต่วิ่งวิ่งหันวิ่งสาม
ถ้าวิ่งให้วิ่งสามมันบ่ปู
เออตัวเดียวเลย วิ่ง
ตัวเดียวโคโลอ๋อพี่น้อง เอฟ ซี ฟังไว้เด้อปูเพิ่นกับนิมิต
งวดว่าหันกับนิมิตได้ฝันว่าไก่ตีกันสองตัววันพระประจำดิ
ส่วนมากสิได้มื้อวันพระมันบ่ปู
เออที่ฝันทุกวันพระ ฝันฝันทุกวันพระประจำคือได้กี้ไป ช่วงได้กี้ดีฝันได้เป็น เป็นตัวช่วงช่วงให้ได้กี้พวกสกาวเดือนมาบอกเป็นตัวเลยได้โยมตัวนี้เดี๋ยวบัดนี้
โอ้ช่วงที่ช่องเขามาเอา
บางเทื่อพี่ฝันเป็นปัญหาเป็นนี้ยังตลอด ที่ฝันทุกวันพระบ่แปดคำกับสิบห้าคำ
ตั้งแต่งวดสามหกสี่มานี่ปู เคยเข้ามาเรื่อยบ่ครับผม
ก็เขาเขาอยู่เรื่อยอยู่แต่ว่าหังหังบ่ใครได้ลงช่อง
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่มีช่องไปถ่ายทำมันบ่ครับ
เออ เออบ่ได้ไป เออมีแต่ส่งไลน์ให้เขาเจ้าสินะ
ครับ
ส่งทางไลน์ให้เขาเจ้าจังสกาวเดือนนั่นที่ก็ส่งทางไลน์ให้เขาเจ้า
ส่งทางไลน์ให้เพิ่นอยู่ติ
เออเพิ่นบ่ได้ไป เพราะว่าช่วงนี้โควิดว่าหยังเขาเจ้าก็บ่อยากไป
ครับผม โอ้บัดนี้ก็จะได้ขออนุญาตขอเบอร์
อีช่องนึงอิหยังเราอยากไปหาอยู่นี่ อิหยัง ช่องอิหยังบ่ เราอยากไปอยู่เราบอกเราขอเบอร์โทร ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็
ปู ปูลงเบอร์โทรได้บ่ครับนี่
ได้ได้ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
แปดเจ็ดเจ็ดเก้า
แปด เจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อ่า
ศูนย์หกสี่เก้าเจ็ดสามแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะปู
อ่า
เอาเลขงามอีกตัวปูนี่
อืม
เลขสวยตัวนี้หมายเลขไอ้โทรปูเนาะ
เคยออกอยู่ดิ
เคยออกอยู่มันบ่ปู
โอ้ออกแล้ว เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เดี๋ยวนั้น มันออกวันนี้ดังอีกแล้วเก้าเจ็ดแม่นบ่เรียกฮะ
ดัง
อืมแล้ว
ดังจนซื้อบ่ได้พุ่นนะปู
อ่า
หาซื้อบ่ได้เลย เก้าเจ็ด
มันบ่แน่แล้วเลย
แต่ว่า เลขปูนี่ก็ถือว่า งามเนาะปูเนาะ
งามบ่ ผมคือบ่
ปูนิมิตโดนระบบปูนี่
คืนวันพระวังยาเนี่ย
ขึ้นวันพระวันหนึ่งนะแม่นบ่ครับ
เออ แปดค่ำ
วันพระแปดค่ำครับอันนี้นิมิตขึ้นวันพระเด้อครับพี่น้อง เอฟซี
หน่วยว่าหันกับนิมิตฝันฝันว่าฝันว่าไก่ตีกันสองตัว
งวดที่ผ่านมาบ่
เออข่อยก็เลยบอกโยมว่า เลขมีเก้าเด้องวดที่ไปนี่ว่า ซื้อรถเก้าสองก็บอกเขาเจ้า
บุ้ยปูก็บอกตรงๆเลยตัวนี้
เออก็บอกมันก็ถือเก้าสองเลยพวกเขาเจ้าก็ถือ
เพิ่นก็ถือน้ำหลายอยู่มันครับโยมที่บ้าน
เออจุ่มเขาเจ้าถือเขาเจ้าถือแล้วคนก็ว่าซื้อบ่ได้
ครับ
มันมันอั้นเนาะเก้าสองเนาะเลข
มันเป็นเลขสื่อยากเนาะปูเนาะ
แต่ว่างวดนี้ฝันนิมิตฝันฝันว่าเขามาเขียนให้เขามาบอก เขามานิมิตฝันว่าเลขน่ะเขียนเอาเด้อศูนย์สามกับเก้าศูนย์เขาว่าจังซี่ ฮะ เขาบอก
ศูนย์สามกับเก้าศูนย์
อ่านิมิตในความฝันขึ้นวันพระ
ศูนย์สามกับเก้าศูนย์
อ่า
แต่ว่าปูไห่มานี่เป็นศูนย์สามกับศูนย์เก้าเนาะ
อ่า
ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นปองอยู่ดอกเนาะเพิ่นก็สิไปกลับเอาเนาะปูเนาะ
เออเขาก็เขาก็เขาก็ซื้อบนซื้อล่างแต่ว่าเน้นเน้นนี่เน้นให้ก็คือตัวเดียวศูนย์สามเลย
ตัวเน้นให้ก็คือศูนย์สามที่ปู
บอก อ่าวิ่งสาม
ขีดเส้นใต้ให้เนาะครับ
อืม
ศูนย์สาม
วิ่งสามเลยเลย
สามนี่วิ่งวิ่งเลขขยันเนาะปูนี่เนาะ
อ่า
เลขเลขขยันก็คือสามเด้อพี่น้องเอฟซี
ถ้ามีคนเล่นเลขวิ่งก็บอกเขาเจ้าบอกโยมเขาวิ่งเอาเลย
ป้าดเลขนี่มันก็งามอยู่แล้วเนาะปูเนาะตัวน้อยๆแข็งๆนี่ไหม
<laughs> บ่ต้องไปให้หลายตัว
ครับ
มันซื้อยาก
บ่ต้องให้หลายตัว
ใช่เด้อตะกี้ให้ก็มีแต่ตัวเดียวบอกล่างเป็นล่างออกล่างอีหลีตะกี้ ช่วงสกาวเดือนไปหากับเจ๊แดง
แต่ว่าอันนี้บ่ได้เน้นบนเน้นล่างมันบ่ปู
บ่นี่เออบ่ได้เน้น บอกว่าซื้อบนซื้อล่างนะ
ครับให้ซื้อบนซื้อล่างเอาเนาะ
เออ ตะกี้ฝันเขาสิมาบอกว่าเป็นล่าง เลขล่างเขาสิบอกอย่างตะกี้
แต่ก่อนนี่ถ้าฝันเพิ่นสิบอกจังซั่นโลดติปู
เออเออ สี่งวดซ้อนโยมก็ สองคู่ตลอดให้นะได้กินนะ บอกให้เขาเจ้านะคือตลอดสกาวเดือน ไปเอาน้ำได้กินนะ
ส่วนมากปูสิมีแต่เลขนิมิตเด้เนาะครับ
เออมีแต่นิมิตเอาเด้ข่อยบ่ได้มีคำนวณนี่บ่ได้คำนวณหยังเลยเลย
บ่ได้คำนวณบ่ได้หยังเนาะ
บ่ บ่ได้บ่ได้เอา เขาเจ้าเห็นมีนิมิตบอกเลยถ้าเพิ่นสิให้
ปูเอ่ยซื้อวัดได้บ่เนาะครับอยู่วัดหยังครับ
นะ วัดโพศรีสมพร
วัดโพศรีสมพร
บ้านกองขัน
บ้านกองขันเนาะครับ
ตำบลนาหนังตำบลนาหนัง
ตำตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัย
จังหวัดหนองคายอืม
จังหวัดหนองคายเนาะครับ
อืม
อยู่บ้านกองขัน
อ่า
ตำบลหน้าหนัง
อ่าวัดโพศรีสมพร
วัดโพศรีสมพรครับ บ้านกองขันตำบลหน้าหนัง
ภูสามหกสี่
ปูสามหกสี่
ช่วงนี้ก็เทเทอันนั้นคอนกรีตอยู่เสร็จไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็อยากเทอีกอยู่
ครับ
แต่มีโชคมีลาภญาติโยมผู้ใดที่มีโชคมีลาภก็ซอยแด้นะบอกข่าวบอกให้บุญหนึ่งนะ
ครับมีโชคมีลาภหรือบ่มีโชคมีลาภอยากมาทำบุญ
เออ เออเทคอนกรีต
ก็ ครับหมาย
แต่ว่าเทไปหมดแล้วสามสิบคิวแล้ว
หมายเลขโทรก็ตามนี่เนาะปูเนาะถ้าเพิ่น
เออเทเทไปแล้วสามสิบคิวแล้วบอกถ้าถ้าญาติโยมให้เด้
ครับหาพี่น้องเอฟซีผู้มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับปูกับหมายเลขโทรก็อยู่นี่เด้อครับพี่น้อง
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญเออ เออ
เอฟ ซี
อืม
เขียนไว้ครับ ศูนย์หกสี่ เก้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องเขียนไว้ครับ พี่น้อง อยากจะมาร่วมทำบุญครับ กับทางวัด
เทคอนกรีต
เป็นเทคอนกรีต
ตอนนี้เทคอนกรีตอยู่
พื้นวัดบอกปู
เออลานวัด
ลานวัดเทคอนกรีตลานวัดครับ
เทไปแล้วเมื่อนั้นเบิดไปสามสิบคิว
ครับ พอพื้นเทคอนกรีตลานวัดนี่ก็ถือว่าก็คันมันสมัยก่อนเพิ่นเอาทรายเข้าวัดเนาะปูเนาะ
อ่า
ก็เฮาก็สิได้บุญได้กุศลครับแต่อานิสงส์หลายเนาะ
อันนี้สั่งสีแผกมาเทเลย
ครับสมัยนี้เพิ่นเพิ่นเอาสมัยใหม่เพิ่นเอาคอนกรีตเอาที่แพ็คมาเทเลยเนาะครับ
คิวละพันเจ็ด
คิวละพันเจ็ดเอาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากร่วมกินร่วมทานก็
บด บดวงยาสามสิบคิว
เชิญได้เด้อครับที่ วัดโพธิ์ศรีสมพรเนาะ
อ่า
บ้านกองขัน ตำบลหน้าหนัง
เออพลวิสัย
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ หรือว่าปู สามหกสี่ครับ ปูสามหกสี่ แต่ว่างวดนี้ปูเน้นให้คือศูนย์สามตัวเดียวโคโลครับ ถ้าที่วิ่งก็คือวิ่งสามเนาะครับถ้าวิ่งก็คือวิ่งสาม แต่ว่าตัวร่องก็มีศูนย์เก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ปูบอกว่างวดนี้ เลขน่าจะ มีศูนย์มาสันละว่า ส่วนว่า ที่เป็นศูนย์หยังกับบ่ฮู้ แต่ว่าปูฝันได้คือศูนย์สามเนาะปูเนาะ ปูเน้นย้ำความฝันให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังอีกนะให้ญาติโยมฟังอีกนะครับผมนิมนต์ครับ
คือฝันคืนวันพระ ญาติโยม อ่าหลวงปู่ฝันฝันว่าเขามาเขียนให้ เขียนให้บอกว่าเลขน่ะศูนย์สาม กับศูนย์เก้า เขาเขียนให้เลยบอกเขียนให้
ศูนย์สามกับศูนย์เก้าที่ปู
เออ เลขเลขของวันที่หนึ่งกุมภาเขาบอกเขาเขียนให้
แต่ว่าเขาว่าได้บอกว่าล่างหรือบนมันบ่ปู
บ่ได้บอกว่าลางว่าบนเขาบอกว่า เลขมันอยู่มันที่ออกตัวนี้
ครับ
เขาเขียนให้ว่าศูนย์สามศูนย์เก้า
ครับ
แต่ว่า มักที่สุดชอบ ในใจของเจ้าของก็คือศูนย์สามเลข
คือปูมากที่สุดคือศูนย์สามก็เท่ากับว่าปูเน้นให้เนาะปูเนาะ
เออเออมัก เออเน้นให้ อืม
ปูเน้นให้ครับนี่แหละครับตัวเน้นตัวนักครับ ศูนย์สามวิ่งสามครับ
แต่ว่ารู้ว่าบนว่าล่าง
แต่ว่าก็ให้ซื้อบนซื้อล่างไว้ครับส่วนทั้งบนนั่นก็คือหมายเลขโทรของปูเด้อครับให้แคปไว้เขียนไว้
ซื้อ
ก็คิดว่าพี่น้องก็ คือที่เห็นอยู่เนาะครับตัวเลขก็ศูนย์สามศูนย์เก้าครับ วิ่งสามมาสั่นปูแล้วว่า มักชอบกับพี่น้องก็จังนำไปลงทุนเมืองเด้อครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับท่านผู้ชมครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่สิลงทุนครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮา พินิจพิจารณาให้ดีๆครับก่อนที่สิลงทุนครับ ขอให้พี่ให้น้องโชคดีเด้อครับสำหรับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับเอานิมนต์ปู่ให้พรพี่น้อง เอฟซี
อ๋
นะครับ
อ ญาติโยมทุกๆคนเด้อ ที่ได้เบิ่งช่อง โยมหยังก็
สอพาโชคครับ
สอพระโชคก็เป็นแนวทางเด้อแม่น้อย
แม่น้อยพารวยยายน้อยพารวยครับ
แม่น้อยพารวย อ่าก็ขอให้ญาติโยมนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ขอให้มีโชคทุกคนขอให้มีอายุวันนะ สุขาภระปฏิภาณธนสารสมบัติ ขอให้รวยๆเฮงๆทุกๆคนเด้อสาธุ
สาธุ สาธุ